เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เช้านี้เราจะมาอัปเดต เช้านี้เราจะมาอัปเดตประกันราคายางเฟสสามล่าสุดวันนี้ ธกสโอนเงินเยียวยาวันไหนกันบ้างนะคะ เรามาดูว่ายังมีการโอนเงินเยียวยากันอยู่หรือเปล่านะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารเกษตรกรด้วยกันทุกวันที่นี่นะคะ ประกันราคายางเฟสสามล่าสุดนะคะ อัปเดตวันนี้ ธกสโอนเงินให้กับเกษตรกรผู้ปลูกยางพารา มาตรวจสอบเงื่อนไขและรายละเอียดกันนะคะ อัปเดตเงินประกันราคาชาวสวนยางเฟสสามล่าสุดนะคะ หลังจากเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนได้เห็นชอบในการดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางเฟสสามนะคะ วงเงินงบประมาณเพื่อจ่ายส่วนต่างประกันรายได้ยาง สาม ชนิด รวมทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งหมื่นหกสิบห้า ล้านบาท สำหรับเกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทย หรือกยทนะคะ ล่าสุดธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส จะเริ่มโอนเงินเยียวยาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ธันวาคมเป็นต้นไป โดยเกษตรกรชาวสวนยางสามารถตรวจสอบผลการโอนเงินได้ทางแอปพลิเคชันของธกส เอ ขีด Mobile ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในเกษตรกรบางส่วนหรือบางท่านได้มีการโอนไปก่อนหน้านั้นแล้วในบางส่วนนะคะ เกษตรกรจะได้รับการชดเชยส่วนต่างตามรูปแบบผลผลิตที่เกษตรกรขาย มีระยะเวลาดำเนินการทั้งสิ้น หก เดือน ก็คือตั้งแต่ตุลาคม หกสี่ ถึงมีนาคม หกห้า รายละไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่นะคะ เริ่มจ่ายพร้อมกัน สอง งวดตุลาคมและพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทีนี้เรามาดูราคาประกันรายได้ยางพาราตามการผลิตแต่ละประเภทนะคะ ยางพาราแผ่นดิบคุณภาพดีประกันราคาอยู่ที่ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม น้ำยางสด ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ประกันราคาอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัมนะคะ ทั้งนี้กยทจะทำการตรวจสอบและรับรองสิทธิ์ และประมวลผลส่งมายังธกสเพื่อให้โอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรงนะคะ มาดูหลักเกณฑ์การจ่ายเงินประกันรายได้ของชาวสวนยางกันนะคะ เกษตรกรชาวสวนยางต้องขึ้นทะเบียนและแจ้งข้อมูลพื้นที่การปลูกยางกับกยทนะคะ สวนยางของท่านจะต้องมีอายุ เจ็ด ปีขึ้นไป ที่เปิดกรีดแล้วรายละไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่ กำหนดปริมาณผลผลิตยางที่จะประกันรายได้ผลผลิตยางแห้งอยู่ที่กำหนดปริมาณผลผลิตยางที่จะประกันรายได้ผลผลิตยางแห้ง ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จำนวน ยี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือน และผลผลิตยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จำนวน สี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือน อย่างไรก็ตามนะคะ ธกสโอนเงินประกันยางพาราเฟสสาม จ่ายเดือนละครั้งจนถึงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อย หกสิบห้า โดยจะโอนเงินเข้าบัญชีออมทรัพย์ของเกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนกับกยทเดือนละหนึ่งครั้ง โดยเกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนและแจ้งข้อมูลสวนยางไว้กับกยท ท่านสามารถตรวจสอบการเข้าร่วมโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยาง เฟสที่สามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะ อัปเดตประกันราคายางพาราเฟสสามล่าสุดนะคะ วันนี้ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่